มันยิงอยู่มันยิงอยู่
ไป
ไอ้หนึ่งระเบิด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 ตั้ง ไอ้สองระเบิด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 
ยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตาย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 
โหดกระโดดยิงโอ้โหยิงอย่างกับโรนัล
ตัวนี้นัวนี่นัวนัวกันนัวกันตั้งมา
เออกูลังไปกูลังไป
มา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 ไม่นัวจับของระเบิดระเบิดมาเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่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  ไอ้นี่ไอ้นี่กันเรื่องหมด
กล้วยทอดสองถุง
หมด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 
เหี้ยของระเบิดกูกินได้
เอากูก็โหลดอยู่วะ
เดี๋ยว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 คำเฮียคำเฮีย คำเฮียคำเฮีย
เปลี่ยนชุดแป๊บนึงเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
เฮียคำเฮียก็ลิงแตกนะกู
ตายตายตายสองตายสาม
มาก็ลิงกูมากี้ตังก็ลิงกูตัง
เวทแล้วกูได้เวทแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตาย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 
กระโดด
เก็บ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 
หน้ากูอีกตัวนึง
ไปไปไปอยู่ข้าง
ยังไม่
เฮ้ยบนหัวบนหัวเฮ้ยบนหัวบนหัว
ตัวเอาไปโดน ตาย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 
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
มาดิไม่กระดิ่งผมได้ข้างบนข้างบนข้างบนทางไหนทางไหน ตาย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 
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
บ้านกูมาเต็มเลยนะบ้าน
ตาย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 
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
อยู่ในแกนว่า
ตัว
เจ็บมากเจ็บมาก
ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากนะฮะ
ขอระเบิดเลย
กูหลุด
ไม่มีคนมา
ไอแดนน่ะ
ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตายอีอ่ะ ไปไปไปใครวะ
เอากระลิ่งเอานี่กระลิ่งกระลิ่งเอา เอาเฮียกูยิงหัวเพื่อน
โอ้
ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่ง
โดน
ตายตายตาย
ตดยังไม่ทัน หายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตาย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 
ไปห้าฟีฟ่านี่ตั้งค่ามอบบัลลงดอร์เลย
เลยตังค์
มาดิ
พวกมึงในเกมอ่ะ
มาดิมาดิ
ข้าง
มาฝั่งนี้มึงโดนพวกกูอ่ะมาฝั่งนี้มึงโดนพวกกูอ่ะ กระจายจุดกระจายจุดเอ้ยนี่อะไรเนี่ย อะไรกลุ่มแรกเนี่ย
เอาไป
รถ
ตกยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
เอาไปไหนวะ